สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูเด่นหน่วยบนเดินดีสามสูตรนะครับ ก็งวดที่ผ่านมาก็มีสูตรหลุดนะครับ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนใหม่ทั้งสามสูตรนะครับ ก็หลักหน่วยนี่ยังไม่นิ่งนะ เอฟ ซี นะ เราต้องปรับไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเข้าที่นะครับ ส่วนหลักสิบนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปตามที่วิเคราะห์นะสำหรับหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยนี่หลุดบ่อย ผมก็เลยต้องเปลี่ยนสูตรใหม่เรื่อยๆจนกว่าจะนิ่งนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือน คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีเรามาดูสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งใช้แสนบวกร้อยบนคูณห้าบวกห้าคงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ เป็นเด่นเจ็ดตัวนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออกสามเจ็ดเจ็ดเป็นสถิติงวดแรก เรามาดูสถิติแล้วเราค่อยมาคำนวณงวดที่ผ่านมานะครับ เป็นงวดที่สิบหก ผลรางวัลออกเก้าเจ็ดแปด เราให้เด่นที่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม หลักหน่วยมาที่แปดเรามาคำนวณงวดนี้กันสูตรแสนบวกร้อยบนคูณห้าบวกห้าคงที่ แสนก็คือแปดบวกร้อยบนคูณห้า ร้อยบนก็คือเก้า เก้าห้าสี่สิบห้า บวกห้าคงที่ ห้าบวกห้าได้ศูนย์นี่ก็ได้แปด เด่นตัวแรกนะครับ เด่นแปดนะ บวกทีละหนึ่งแต้ม เก้า ศูนย์ หนึ่ง เอาหนึ่งไปบวกสามได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก เด่นหน่วยบนสูตรที่หนึ่งเด่น แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก ขอให้เดินต่อเป็นงวดที่สิบเจ็ดนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่สองกัน <coughs> สูตรนี้ใช้พันบวกสิบบนคูณสามบวกหน่วยหนึ่งบวกหกคงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ผมใช้สถิติงวดที่ออกสามเจ็ดเจ็ดเป็นสถิติงวดแรก เรามาดูสถิติกันแล้วค่อยมาคำนวณ งวดที่ผ่านมานะครับ เป็นงวดที่สิบหก ออกเก้าเจ็ดแปด เราให้เด่นที่สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ หลักหน่วยมาที่แปด มาคำนวณงวดนี้กัน สูตรพันบวกสิบบนคูณสามบวกหน่วยหนึ่งบวกหกคงที่ พันก็คือหก บวกสิบบนคูณสาม สิบบนก็คือเจ็ดนะครับสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด บวกหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งก็คือสาม บวกหกคงที่ สามบวกหกได้เก้า หกบวกหนึ่งก็ได้เจ็ด เก้า บวกเจ็ดก็ได้หก เด่นตัวแรกได้หกบวกทีละหนึ่งแต้มได้เจ็ด ได้แปด ได้เก้า เก้าบวกสามได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งก็ได้สี่ เด่นหน่วยบนสูตรที่สอง เราคำนวณได้เด่นหก เจ็ด แปด เก้า สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สอง สาม สี่ มาดูสูตรที่สามกัน สูตรที่สามนะครับใช้สิบหนึ่งบวกสิบสองบวกหน่วยสามบวกหกคงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสองบวกหนึ่ง ผมใช้สถิติงวดที่ออกสามเจ็ดเจ็ดเป็นสถิติงวดแรก เรามาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณ งวดที่ผ่านมานะครับเป็นงวดที่สิบหก ผลรางวัลออกเก้าเจ็ดแปด เราให้เด่นที่เก้า หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด แปด หลักหน่วยก็ แปด มาคำนวณงวดนี้กันนะครับสูตรสิบหนึ่งบวกสิบสองบวกหน่วยสามบวกหกคงที่ สิบหนึ่งคือสี่ สิบ สองคือสาม หน่วยสาม หน่วยสามคือศูนย์ บวกหกคงที่ ศูนย์บวกหกได้หก สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกหกได้สามเด่นตัวแรกสาม สามเอาไปบวกสองได้ห้า บวกทีละหนึ่งแต้มได้หก ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง เด่นหน่วยบนสูตรที่สามเด่นสามห้าหกเจ็ดเก้าหนึ่งสอง สามห้าหกเจ็ดเก้าหนึ่งสอง นี่ก็ เป็นหน่วยบนเดินดีชนสามสูตร จำงวดสิบหกตุลานะครับท่านผู้ชมทีนี้เรามาจับชนหลักหน่วยทั้งสามสูตรกัน คลิปที่หนึ่งท่านผู้ชมผมเอาสิบบนชนสามสูตรนะครับชนตัวนี้นะครับ คลิปที่สองหลักร้อย ชนตัวนี้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ คลิปนี้หลักหน่วย หลักหน่วยนะครับหน่วยบนชนสามสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก สูตรที่สอง หก เจ็ด แปด เก้า สอง สาม สี่ สูตรที่สาม สาม ห้า หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง เรามาตัดพร้อมๆกันนะท่านผู้ชมนะว่าหน่วยบนสามสูตรนี้ชนตัวไหน ศูนย์มีแค่สูตรเดียวผมตัด หนึ่งมีแค่สองสูตรตัดนะครับ สอง มีสองสูตรตัด สาม มีสองสูตรตัด สี่มีสองสูตรตัดทิ้งนะครับ ห้า มีสองสูตรตัดทิ้ง หก หนึ่ง สอง สาม หก ชนหกตัวแรกนะครับ เจ็ด เจ็ดมีสองสูตรตัดนะครับ แปด แปดมีสองสูตรตัด เก้า หนึ่ง สอง สาม เด่นหน่วยบนชนสามสูตรท่านผู้ชมนะชนที่ หก กับเก้านะ ชนที่หกกับเก้า หกจะมาอีกไหม เอฟ ซี หกนี่โหมา งวดก่อนหน้าสามงวดติดนะครับแล้วก็เว้นไว้หนึ่งงวดงวดล่าสุดไม่มางวดนี้เด่นอีกละหลักหน่วย เด่นหกกับเก้า เก้าจะยังอยู่ไหมนะงวดก่อนหน้าไอ้งวดที่ผ่านมา ไปอยู่หลักร้อยนะท่านผู้ชมนะสำหรับเก้า จะยังอยู่ไหมเด่นสิบบนก็มีเก้าหน่วยบนก็มีเก้านะ ก็ เดี๋ยวเราค่อยเอาดับมาตัดนะครับมาดูว่าทั้งดับบนแล้วก็ดับหน่วยนี้มันจะดับตัวไหนนะ ถ้าดับไม่ชนกับ เด่น ก็แสดงว่า มีโอกาสนะครับ เก้านี่ก็ถือว่าเด่นอีกตัวหนึ่งใน เอฟ ซี นะงวดนี้นะสูตรของผมก็เด่นเก้าเยอะนะ หกนี่ก็เด่นในระดับหนึ่งนะครับเด่นในระดับหนึ่งก็ นี่ก็เป็นหน่วยบนชนสามสูตร เอฟ ซี ก็เลือกหยิบไปใช้นะครับชอบแบบไหนก็ นำแบบนั้นไปใช้นะครับ หรือจะเลือกเฉพาะสูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะครับท่านผู้ชมเอาไปเปรียบเทียบกับสูตรของท่านหรือสูตรอื่นๆเพื่อ ประกอบ ในการตัดสินใจพิจารณาให้ละเอียดรอบคอบก่อนค่อยตัดสินใจนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจเก็บข้อมูลไว้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะเอาดับร้อยบนแล้วก็ดับหน่วยบนมา เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ